สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาแจก Sans กันนะครับ ไอแจกไอพวกโมเดล Sans ใน ดี ซี สอง หรือ Cartoon สอง นั่นเอง โอเค ให้ให้พิมพ์ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พัดลมดับ โอเค ให้คุณพิมพ์ตามนี้ อ่า แล้วให้คุณกดมาลิงก์นี่ แล้วสอนดาวน์โหลดด้วย แบตผมเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ผมก็ยังสอน <laughs> นี่ดาวน์โหลด แล้วให้รอมัน รอแบบนี้ แล้วก็จะได้เป็น รอให้มันขึ้นสีเขียว นี่ไง ขึ้นสีเขียว นี่ เข้ามาในนี้ อืมอ่ะไม่ใช่ มันจะขึ้นเป็นไอ้นี่ อันนี้ไง นี่ ก็มี Sans หลายตัวเลย โอเค <laughs> อะไรเนี่ย โอเค ถ้าคุณยังไม่ได้ คุณก็ต้องรอมันโหลดนะ อย่ามาว่าผมว่า ไหนอะพี่ไม่เห็นมีเลย คุณต้องรอมันโหลดเสร็จนะ คุณถึงจะได้อะแล้วก็กดมันเข้ามาเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้ Error Sans Error สี่ศูนย์สี่ มีตรงไหนวะเนี่ย Error สี่ศูนย์สี่ จำได้ว่า มันไม่น่าตายคล้ายๆ Error Sans นี่ อะไรเนี่ยอีก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยาก อ่า <coughs> ขอโทษครับ ใครอยากดูคลิปใหม่ๆของเราก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับ